สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ ชื่อดอกว่าดอกบัวคุณธรรมค่ะ ขอบคุณแบบสวยๆจากพระชาญชัยภูริยาโน วันนี้เรามาเพิ่มกลีบสีเขียวกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำเกสรมะพร้าวกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นตัดริบบิ้นเบอร์2นะคะ ความยาวอยู่ที่ 65 เซนติเมตรค่ะ 4 เส้น หลังจากนั้นก็ มาพับริบบิ้นนะคะ ให้เหลือประมาณ นี่ความยาวด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ 3 เซนแล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้เลยค่ะ พลิกกับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ และในขั้นตอนถัดไปเราก็จะทำฐานสีกันค่ะ เตรียมริบบิ้นก่อน 2 เส้นนะคะทำเป็นห่วงตรงรอยพับเลยค่ะ ห่วงที่ 1 ซ้ายมือ ห่วงที่ 2 ขวามือ เอาห่วงที่ 2 คล้องห่วงที่ 1 แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เส้นที่ยาวกว่าจะอยู่ด้านบนแบบนี้ทั้ง4ด้านเลยนะ เส้นที่ 3 ค่ะตรงรอยพับนะคะนำมาคล้องริบบิ้นเส้นที่ 2เส้นที่ 4 ค่ะ ทำเป็นห่วงตรงรอยพับนะคะ แล้วก็สอดเข้าทางซ้ายมือของห่วงที่ 1 แบบนี้ ดึงมาให้ได้ประมาณนี้ แล้วก็ล้วงเข้าตรงกลางควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่ 3 เข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้ ก็เรียบร้อยค่ะ ฐาน4เรียบร้อยในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะทำฐาน 8 หรือว่าแยกริบบิ้นให้เป็น 8 เส้นนะคะ จับขึ้นมาด้านบนฝั่งขวาเส้นเดียวนะคะ เส้นด้านบนฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นมาตรงกลางแบบนี้ เส้นที่ 2 ต้องเป็นตรงนี้ค่ะ พับเฉียงทับลงมา เส้นที่ 3 ทางซ้ายมือเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่ 4 จากทางด้านล่างค่ะ พับเฉียงขึ้นไปแบบนี้ แล้วปลายริบบิ้นนำมาสอดลอดตรงนี้ค่ะ เส้นที่ 1 นะคะ แบบนี้ค่ะ ปึ๊บเรียบร้อยกดให้เป็นรอยพับไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็วางริบบิ้นลงเพื่อง่ายต่อการหยิบริบบิ้นในขั้นตอนถัดไปเราทำฐานส้มกันนะคะ หยิบขึ้นมาก่อน1เส้นค่ะ เส้นที่2ค่อยทับขึ้นมา เส้นที่3ค่อยทับขึ้นมา เส้นที่4ค่อยทับขึ้นมา พอด้านบนค่อยทับกันอยู่แบบนี้4เส้นนะคะ ก็จับเส้นด้านในสุดวางลง ตรงกลางระหว่างด้านบนกับด้านล่างแล้ว หยิบเส้นด้านล่างเส้นถัดไปโค้งค่อยทับขึ้นมา เช่นเคยนะคะ พอด้านบนมี4วางเส้นด้านในสุดลง ด้านล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมี4วางลง ล่างขึ้นนะคะ พอด้านบนมี4วางลง ล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมี4วางลงล่างหมดนะคะ ยกขึ้นมาจะเห็นเป็นห่วง ด้านล่าง3ห่วงกับริบบิ้น3เส้นที่เหลือด้านบน จับเส้นด้านในสุดค่ะสอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นด้านในถัดมาห่วงแรกและก็ห่วงที่2สอดแบบนี้นะ สอดแบบนี้นะคะทุกคน สอดห่วงที่1แล้วก็ห่วงที่2ไป ออกมาหรือยัง ปลายริบบิ้นไม่ตรงเท่าไหร่ เรียบร้อย เส้นสุดท้ายค่ะ สอดลอดทั้ง3เส้นนะคะ ห่วง1ห่วง2แล้วก็ห่วง3แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะปึ๊บเรียบร้อย ทำให้กระชับเข้ามาค่ะ ทำให้กระชับเข้ามา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะพลิกกลับด้านมาด้านนี้เลยแล้วก็มาดึงให้กระชับฝั่งนี้เลยค่ะดึงให้กระชับเบาๆนะคะเราจะไม่ดึงแน่นนะ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะขั้นตอนถัดไปเราจะทำ ขึ้นลูกมะพร้าวกันโดยวิธีการนะคะเราจะข้าม4ถ้าส้มเราข้าม3ค่ะทุกคนเราจะเริ่มเส้นนี้แล้วก็นับ1นับ2นับ3นับ4ริบบิ้น4เส้นเห็นไหมคะ4เส้นที่แม่นิดหนีบไว้เราก็หยิบเส้นนี้ค่ะโค้งมา โค้งข้าม4มานะคะโค้งข้าม4มาเส้นถัดมาหมุนวนมาทางนี้นะคะ โค้งข้าม4มาลงช่องถัดมาเลยนะคะมือด้านล่างหนีบไว้ค่ะ ข้าม4นะ เส้นถัดมาโค้งข้าม4มาเลยค่ะ ข้าม4นะ เส้นถัดมาค่ะโค้งข้าม4ค่ะ เหลือ4เส้นค่ะ แล้วก็โค้งข้ามมาแล้วปลายริบบิ้นนะคะสอดลอดนี่ค่ะ สอดลอด1เส้น เส้นถัดมาโค้งมาปกติสอดลอดเส้นที่1และเส้นที่2ค่ะ1 2เส้นถัดมาค่ะสอดลอดเส้นที่1 2แล้วก็3 1 2 3เส้นสุดท้ายลอดไปที่เดียวกันนะคะก็คือ1 2 3และ4ค่ะ1 2 3 4เป็นลูกมะพร้าวเรียบร้อยพลิกกลับด้านมาดึงฝั่งนี้เลยค่ะ แม่นิดทำริบบิ้นมาเผื่อเยอะเลยนะคะดอกนี้ กลัวว่ามันจะไม่พอดีเนาะตัดที่65แต่ก็อาจจะพอดีอยู่ ไม่เหลือเยอะค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ประมาณนี้นะหลังจากนั้นค่ะ ก็สอดเก็บริบบิ้น ให้ดูด้านนี้ก่อน ประมาณนี้ใครอยากดึงให้กระชับมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นสอดเก็บค่ะลอด3นะคะ ริบบิ้นลอด3ไป1 2 3ดึงให้ตึงๆนิดนึงนะคะทำแบบเดียวกันค่ะให้ครบทั้ง8เส้นนะ ฟ้าร้อง ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ดึงให้กระชับได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนได้ประมาณนี้นะ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะทำเกสรตรงกลางโดยวิธีการนะคะ เราจะหยิบเส้นนี้เราจะสอดเส้นด้านข้างนี้นะคะเราบิดริบบิ้นแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ บิดริบบิ้นแบบนี้แล้ว สอดลง เส้นด้านข้างนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะเห็นไหม แบบนี้ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ใครจะดึงมาให้กระชับแบบนี้เลยก็ได้หรือสอดให้ครบแล้วค่อยดึงก็ได้ค่ะดูอีกทีนะ บิดริบบิ้นเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ บิดริบบิ้นเป็นกรวยแบบนี้แล้วก็สอดลงเส้นด้านซ้ายของตัวเอง แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะเดี๋ยวแม่นิดจะดึงให้กระชับไปพร้อมๆกันประมาณนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ สอดเก็บค่ะอ๋อ65 เซนติเมตรเหลือพอดีนะคะไม่ได้เหลือมากค่ะ เท่ากับเกสรบัวปกติสอดเก็บให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ แล้วเราก็จะตัดริบบิ้นให้เหลือปลายริบบิ้น ไว้นิดนึงพอให้มองเห็นนะคะ หันมาดูถ้ายังไม่กระชับเราก็ดึงค่ะ ดึงอย่างนี้นะคะแต่เขาไม่ได้ดึงกระชับพอดีแล้วเราก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งเหลือไว้นิดนึงนะคะประมาณนี้ เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะเมื่อตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งแล้วเราก็ตัดริบบิ้นกากเพชรใส่นะคะความยาวอยู่ที่ 45-48 เซนติเมตรนะคะ ด้านที่เป็นกากเพชรอยู่ด้านบนแล้วก็สอดลอดเข้าไปใต้ปลายริบบิ้นเส้นที่เราตัดนะคะสอดเข้าไปลึกๆเลยค่ะ นี่ให้ได้แบบนี้ ให้ได้แบบนี้ทั้ง8เส้นเลยนะคะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นแล้วมาเจอกันค่ะ โอเค เมื่อสอดครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำกลีบบัวกันค่ะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะ นิ้วโป้งแม่นิดกดไว้ ทีนี้เราจะมาสอดลงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นเส้นผลส้มด้วยผลมะพร้าวด้วยข้างล่างเนาะ บิดค่ะ บิดให้ได้เป็นกลีบบัว บิดลง1ครั้ง แล้วก็บิดลงอีก1ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ สอดตรงที่เรามาร์กไว้นะคะ ปลายริบบิ้นออกมาตรงนี้แล้วนะ ดึงค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ปึ๊บ ได้แบบนี้ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ มาร์กไว้แล้วก็ บิด บิดให้สามารถสอดได้ก็คือตรงมุมนี้พอดี แล้วก็บิดลงอีก1ครั้งนะคะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นแล้วมาเจอกันค่ะ ไม่ได้จะ แบบไม่ทำคลิปยาวมากเพราะว่าอัปโหลดช้ามากเลย ความจำของโทรศัพท์เรามันน้อยเนาะ ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้ง8เส้น แล้วมาเจอกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทำกลีบบัวแบบนี้ครบทั้ง8เส้น ไม่ต้องสอดเก็บนะคะ ในขั้นตอนถัดไป เราจะจับริบบิ้น ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในกลีบ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ สอดเข้าไปในกลีบบัวตรงนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ลอดออกมา ในเส้นในกลีบของตัวเองค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวแม่นิดเอาให้ดูอีกทีชัดๆ นี่นะคะ สอดลอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ จับเส้นของตัวเองนี่แหละค่ะ โค้งขึ้นมาแล้วสอดลอดไป ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้น แล้วมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ เรา จะทำขั้นตอนถัดไปนะคะแม่นิดจะจับเส้นนี้เนาะ อันนี้กดไว้ให้ดูก่อน เราจะสอดตรงนี้นะคะ เห็นไหม นี่ตามเส้นนี้ขึ้นไป ตามเส้นฝั่งขวาเราจะสอดตรงนี้ แล้วก็จับโค้งเลยค่ะ โค้งไปริบบิ้นลงแบบนี้นะ แล้วก็ สอดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ สอดขึ้นไป ให้ได้ประมาณนี้ ดึงไว้ก่อน เอาประมาณนี้เนาะ เอาประมาณนี้ ดูเส้นนี้นะ นี่ ก็โค้งเหมือนกันนะคะ โค้งไปริบบิ้นลงเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็สอดขึ้นมา แบบเดียวกันนะคะ ทั้ง8เส้น สอดขึ้นมาแบบนี้ให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ ดูอีกทีค่ะ แบบนี้นะ ให้ครบทั้ง8เส้นเนาะ แล้วมาเจอกันค่ะ พอเราสอดย้อนกลับขึ้นมาครบทั้ง8เส้นก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเราก็ดึง อย่างนี้นะคะทุกคนดึงอย่างนี้ ดึงให้กระชับพอประมาณนะแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ค่ะทีนี้เราก็จะมาดึงให้กระชับเข้าไปอีกก็คือพลิกมาด้านนี้แล้วก็ นี่ค่ะ หมุนตรงนี้ด้วยแล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะ หมุนแล้วก็ดึงค่ะ หมุนแล้วก็ดึงค่ะ นี่เอามือกดตรงนี้ลงแล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคจากคุณพระนะคะ นี่ ใช้มือหมุนตรงนี้ ดันริบบิ้น ดึงให้กระชับ นะคะเป็นเทคนิคจากคุณพระค่ะ ให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ พอทำครบแล้ว จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะ ในขั้นตอนถัดไปนะคะเมื่อเราได้แบบนี้เราจับตะแคงนิดนึงนะ จับตะแคงนิดนึงเนาะเดี๋ยววันนี้จะให้ดูว่าเราจะสอดตรงไหนเมื่อเราจะทำเส้นนี้นะคะเราจะสอดลงตรงนี้นะคะสอดย้อนลงมาทางนี้นะจับอย่างนี้ค่ะ จับอย่างนี้เนาะ ดึงมาทางขวานิดนึง ปิดเหมือนกลีบบัวปทุมมาค่ะแล้วก็ นำปลายริบบิ้นนะคะสอดย้อนลงตรงนี้ค่ะ สอดย้อนลงตรงนี้เห็นไหมคะ ปึ๊บ จะได้หน้าตาแบบนี้กดไว้เบาๆค่ะกดลงไว้นี่นะ ประมาณนี้กดไว้แบบนี้ จะได้แบบนี้ค่ะทุกคนดูอีกทีนึงนะ เราจะสอดลงตรงนี้เนาะ เส้นนี้ค่ะ ดึง เบี่ยงมาทางขวา กดไว้เบาๆนะคะ แล้วก็ บิดกลีบเหมือนบัวปทุมมาแล้วก็สอดเลยค่ะ ดึง กดไว้เบาๆกดตรงนี้ลงมานะคะ กดลงมา จะได้หน้าตาแบบนี้ เป็นกลีบบัวปทุมมานะคะ ทำแบบเดียวกันไปให้ครบ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ แบบนี้นะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นแล้วมาเจอกันค่ะ ดึงมา โอเค เมื่อครบทั้ง8เส้นจะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็น่ารักดีนะคะ ดึงให้กระชับเบาๆค่ะ ดึงจัดกลีบบัวปทุมมาชั้นแรกของเราให้สวยงามนะคะ ตามที่เราต้องการ หลังจากนั้น สอดย้อนกลับขึ้นมาค่ะ แบบนี้เพื่อเราจะทำกลีบในชั้นถัดไป ของนี้ตัดริบบิ้นยาวน่าจะได้3ชั้นเลยนะคะ ดอกนี้สามารถทำได้หลายชั้นค่ะ ดอกบัวคุณธรรม แบบสวยๆจากพระชาญชัยภูริยาโนค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ โอเค เมื่อสอดเก็บขึ้นมาครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ และในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราก็จะทำกลีบบัวปทุมมาอีก1ชั้น หรือ2ชั้น จริงๆตัดริบบิ้นมาเหลือเยอะขนาดนี้ต้องทำ3ชั้นแล้วนะคะทุกคน ก็ดึงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดนะคะ นี่ตัดมา 45 แสดงว่าเราต้องตัดประมาณสัก 40 หรือ 38 พอค่ะ เอาใหม่เนาะ บิดริบบิ้นแบบนี้แล้วก็สอดลงมาตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ชั้นที่2ของกลีบบัวปทุมมา โอเค ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะ เราไม่ต้องดึงแน่นมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกลีบมันจะหายไป ประมาณนี้ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ ดูอีกทีหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้ง8เส้นแล้วกลีบบัวปทุมมา ชั้นที่2 <laughs> ไม่ได้มีริบบิ้นเหลือเยอะมากเลย ต้องขออภัยตัดมาไม่พอดี ลืมนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 40 เซนติเมตรหรือ 38 เซนติเมตรก็ได้ค่ะ แต่ไม่ได้ตัดมา 45 เนาะ โอเค งั้นที่เหลือก็สอดเก็บริบบิ้นและตัดปลายริบบิ้นส่วนเกินทิ้งได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ทำกลีบชั้นที่3เหมือนแม่นิดนะ ถ้าจะทำริบบิ้นกลีบบัวชั้นที่3เนาะ เราก็สอดย้อนกลับขึ้นมา มันก็จะมาออกตรงนี้ แล้วเราก็จะเพิ่มกลีบเขียวนะคะ ตัดริบบิ้นตามความยาวที่เหลือเนาะ สอดให้เหมือนริบบิ้นที่เหลือนี่แหละค่ะ กากเพชรอยู่ด้านนี้ แล้วก็สอดลงไปตรงนี้เลยค่ะ สอดลงไปเลยนะ สอดให้ลึกๆให้มั่นคงให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ เราสอดริบบิ้นครบแล้วนะคะ เราก็จะทำเป็นกลีบบัวปทุมมาชั้นที่3หรือนะคะ หรือใครจะบิดกลีบแบบไหนก็ได้นะคะ ก็ยังเป็นบัวคุณธรรมเหมือนเดิมนะคะ แม่นิดจะทำชั้นที่3เป็นปทุมมาเหมือนเดิมค่ะ ตามความถนัดของแม่นิดเนาะ ปึ๊บ นี่ค่ะ สวยมาก สวยมาก นะแม่นิดทำไว้แล้ว1กลีบ ประมาณนี้ค่ะ สอด ถ้าปลายริบบิ้นไม่เท่ากันแล้วก็ค่อยๆจัดนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เห็นนะ นี่ค่ะ ก็ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ เรียบร้อยนะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกัน ว้าว พอดีมากเลย สวยมาก ที่เหลือก็เป็นการสอดเก็บริบบิ้นนะคะทุกคน ก็สอดเหมือนกับดอกบัวทั่วๆไปค่ะ ตกแต่งให้สวยงามได้เลย ติดกาวร้อนแล้วก็ใช้ดอกเล็กดอกน้อย ประดับตกแต่งได้ สวยมาก ขอบคุณแบบสวยๆนะคะ จากพระชันชัยภูริยาโนค่ะ